3:45 นาทีนะครับขณะนี้ นะครับ
ขณะนี้มาถึงวัดสระสุวรรณแล้วนะคะวัดสระสุวรรณ ตำบลกองนางอำเภอ ท่าบ่อนะคะ จังหวัดหนองคายค่ะ คุณแม่แม่ จับน้ำถวายก่อนนะคะ
น้ำเก็บไว้เป็นสิริมงคลได้ด้วยค่ะน้ำเทียนเก็บไว้เป็นสิริมงคลได้ด้วยค่ะน้ำ
จับน้ำก่อนค่ะ จับน้ำยกถวายก่อนนะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุสาธุค่ะ
น้ำเอาไปแกะไว้เป็นบางส่วนก็ได้นะคะเอาไปเป็นสิริมงคลค่ะน้ำค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ ถึงแล้วนะคะ ก็เรา จะไปหาที่นอนกันก่อน หลวงตายุกุดพุน จ้ะเราก็จะ เสร็จภารกิจแล้วไปหาที่หลับที่นอน เย็นนี้โบสถ์งามงามจ้ะพี่น้องคะเป็นไงบ้างคะยาย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> สาธุค่ะสาธุสาธุบุญค่ะ โอ้แก้มแดงเบิดน้องผู้สาวนี่ <laughs> ผู้สาวมีแต่คนแก้มแดงเลย <laughs> สาธุค่ะ